ในที่สุดแล้วก็กำจัดเสี้ยนหนามนี้ได้สักที
ถ้าเอตื่นมาเอก็เดินกลับบ้านเอเลย
โอ้ย พวกแกจะทำอะไรฉัน อย่าปล่อยฉันไว้แบบนี้นะพวกคุณจะปล่อยฉันไว้กลางป่าคนเดียวจริงๆเหรอ คือว่า มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะ คุณไม่มีเนื้อสเต็กให้ฉันกินเหรอ
เฮ้ยยุนได้ผ่านให้เขาเนี่ยจะเอาเนื้อเซ่มาจากที่ไหน ไม่อยู่แค่เนี้ย เอจะกินไม่กินถ้าไม่กินข้าสาโคกินนะให้พวกเราลุย
เออ ฉันกินก็ได้
มา
อร่อยอ่ะ อร่อย
บอกแล้วน้ำพริกโสเสอ่ะหรอ
แม่เวกช่วยข้าจ้วงว่าไง
อร่อยมากอร่อยอร่อย ฉันอิ่มละ
โสครัวอีกละ
แล้วทีนี้เอจาชื่อเอได้หรือยังฮะชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮะ ข้าชื่อ อาลู ส่วนนั้นก็อาลาซู นี่ก็ อามูเซอร์
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยฉันอะ
ไม่ต้องขอครัว ถือว่าทาบูทาทาให้หมาให้แมวแล้วกัน
นี่ ถ้าเองจำชื่อเองไม่ได้นะงั้นเขาว่า เราตั้งชื่อให้ดีไหม
ตั้งชื่อเลย
ชื่อ อาโหล ฮะ
อาโหล
อาโหล
ดีเลยดีเลยฉันชอบนะโอเค
ได้ชื่ออะได้ชื่อแล้วเมื่อไหร่จะได้ว่าแค่สอสาโคเนี่ยจะได้กลับบ้าน
นี่ ฉันก็พยายามนึกอยู่นะก็นึกไม่ออกอะ ยังไงก็ฉันขออยู่กับ พวกคุณก่อนได้ไหมอะถ้าเกิดวันไหนฉันนึกออกอะฉันจะบอกแล้วกัน
ได้สิได้เลยอยู่เป็นเพื่อนกัน
อยู่กันเยอะๆเนี่ยอบอุ่นดีเนาะ
ไปไม่ได้
เฮ้ย อาลาซู อาลาซูก็หล่อก็หล่อใจดีก็ใจดีในหมู่บ้านนี้นะไม่มีใครหล่อแล้วก็ใจดีเหมือน อาลาซูหรอใช่ไหม
อาลาซูเนี่ยหล่อไม่พอนะ รูปร่างสูงโปจมูกโด่งมือฝรั่งเลย
กูยอมละกูเคยแถวมือสักคราวล่ะ
งั้นให้อาโหลอยู่กับพวกเรานะ
ไม่มีปัญหา เฮ้ยไม่ได้
ไม่รู้แหละอาโหลสูรับป่าแล้วอ่ะกูจะรู้ผู้ชายเนี่ยพูดแล้วไม่คืนคำนะ
ใช่
โอ้ย แค่พวกมือสอตัวนี้กูก็เหนื่อยพอโทแล้วเอ้ยลากโคมาเพิ่มอีก เฮ้ย อันนั้นทหารอะไรอ่ะไม่กล้าบ้ากล้าช่อแล้วไง เรียกมาด้วย
อาโหลบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านนะ โอ้อาโหลไม่มีรองเท้าอ่ะแบกสายคนละข้าง
อันนี้คาเกะอ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องเก็บเหรอ
เฮ้ยนี่คุณทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่
นะ
เฮ้ยนู่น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 นี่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 
ตัวไหนน่ะ
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่มากเลยคุณ
ตัวนู้นเหรอ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยอ๋อนี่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 
โอ้ย ทีนี้สาวอยู่ได้มาแทงมา
โห ก็นึกว่ามืออาชีพ
เออ ข้ามืออาชีพอยู่แล้ว
มืออาชีพอะไรแทงยังไม่โดนสักตัวเลยไปหมดแล้วน่ะ
โอ้ เอดูถูกข้าเหรอฮะดูถูกข้าใช่ไหมฮะ ดูถูกข้าเหรอ
อ่ะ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  โอ้
โอ้ล่ะ
ที่หน้าที่หลังก็ระวังหน่อยดิ
แกนั่นแหละ
เดี๋ยว ยืนทำหาล่ะแท้ป้าต่อดิ
แท้ป้าแท้ป้า
ไปแทตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนหีหรอก
แม่งเอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะ
ไหนคุณบอกว่าถ้าทำให้นางนิ่มมันหายไปเนี่ยแม่ของมันจะยกบริษัทให้คุณดูแลต่อไม่ใช่หรอ
ก็ใครจะไปรู้วะ ว่าต้องมีการเซ็นยินยอมจากนางนิ่มก่อนน่ะฉันถึงจะได้บริษัทไปดูแลต่อ
มันจะไปยากอะไร คุณก็แค่ไปขุดศพของมันขึ้นมาแล้วก็ให้มันเซ็นยกบริษัทให้คุณสิ
นี่คุณมาชดผมเหรอ
เปล่า บางทีเนี่ยนางนิ่มมันอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้